งานทรงป้ายนะคะ ลูกค้าสั่งตัดแพรวาลายใหม่นะคะ แพรวาลายนี้เป็นลายเข้าใหม่นะคะ จะมีสีชมพูกลีบบัวนะคะ มีสีเทาอมเผือกนะคะ มีเทาอมเผือกนะ สวยทุกสีเลยค่ะ แล้วก็มีสีฟ้าเข้มนะคะ มีฟ้าเข้มนะ ฟ้าเข้มนะ ออกอมเขียวนิดๆนะจ๊ะ แล้วก็มี สีครีมนะคะ สีครีมอมทองนะคะ ตัวนี้มันมันออกทองนิดๆนะคะ ตัวนี้สวยทุกสีเลยค่ะ แล้วก็มีสีเขียวนะคะ มีสีเขียว เป็นเขียวตองนะคะ ค่ะ ทุกผืนราคาสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะสามร้อยเก้าสิบบาทผืนละนะคะ ที่ยังไม่ตัดนะ อันนี้ถ้าตัดทรงนี้นะคะ ค่าตัดห้าร้อยบาทนะคะผ้าตัวนี้นะ สีนี้เป็นสีกลีบบัวนะคะ ใครที่สั่งตัดทรงนี้มานะคะ รอรับได้เลยนะคะ